ไม่หรอก
แว่นไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า
แว่น
เป็นไรเปล่าไอ้หินโดนเปล่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนน้ำกระเด็น
น้ำ
โอ้แรงอัดมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ดูแว่นให้ดูแว่นให้ดู
ท่อมันตันเหรอเอ๋ ท่อตันเหรอตัวเนี้ย
ตันเหรอ ไม่ตัน
ดูแว่น
เออไม่ตันมันมีแรงอัดสูงขนาดนี้เลยวะ